สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 30 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 30 สิงหาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 52,100 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 52,250 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.261 ถึง 32.416 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในระดับสูง ทองคำได้รับแรงหนุนเกี่ยวกับความกังวลความเป็นอิสระของเฟดจากประเด็นที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสั่งปลดนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการเฟดออกจากตำแหน่ง เกี่ยวกับประเด็นให้ข้อมูลเท็จสินเชื่อที่อยู่อาศัย ขณะที่นางลิซ่าคุกนะคะได้ยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ล่าสุดนายบิลพันเต้ผู้อำนวยการสำนักงานการเงินที่อยู่อาศัยของรัฐบาลกลางได้ยื่นคำร้องทางอาญาเป็นฉบับที่ 2 ต่อกระทรวงยุติธรรมในประเด็นดังกล่าวนอกจากนี้นะคะทองคำได้รับมุมมองเชิงบวกจากรายงานของ JP Morgan ชี้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีที่ธนาคารกลางต่างชาติถือครองทองคำมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สะท้อนกระแสการลดค่าเงินดอลลาร์ในกิจกรรมการค้าและการเงินโลกท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ในการประชุมเดือนกันยายน ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 30 สิงหาคมปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 29 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 6 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าที่ 30 สิงหาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 52,150 บาท ขาย 52,250 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 51,104 บาท 36 สตางค์ ขาย 53,050 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 29 ราคาเป็นบวกไปที่ 250 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้นั่นค่ะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ